ค่ะ ทีนี้ มาถึงในเรื่องของการป้องกันกันดีกว่านะคะ การป้องกันโรคปริทันต์ทำยังไงคุณถึงจะมีฟันและเหงือกที่มีสุขภาพดีตลอดไปใครๆก็ต้องการอย่างนั้นถูกไหมคะ เหงือกและฟันจะมีสุขภาพสมบูรณ์ได้ก็จะต้องปราศจากคราบจุลินทรีย์แบคทีเรียพลากนั่นเองค่ะ เพราะซึ่งพอเกิดขึ้นในช่องปากทุกวันเนี่ยก็คุณก็ต้องมีวิธีการที่ถูกต้องที่จะต้องกำจัดคราบจุลินทรีย์อันนั้นออกไปนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยในระยะแรกๆก็อาจจะทำให้เบื่อหน่ายเมื่อยใช้เวลานาน แต่ก็พึงระลึกเสมอว่าถ้าไม่กำจัดคราบจุลินทรีย์ด้วยตนเองแล้วคุณจะหนีโรคปริทันต์ไปไม่พ้นเลย ฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะมีความตั้งใจอย่างจริงจังที่จะเริ่มศึกษาแล้วก็ฝึกฝนวิธีการกำจัดคราบจุลินทรีย์ต่อไปนี้ค่ะเออวิธีการกำจัดคราบจุลินทรีย์นะคะ ประกอบไปด้วย สาม อย่างก็คือการทำความสะอาดฟันนั่นก็คือการแปรงฟันนั่นเองค่ะ การทำความสะอาดซอกฟันรวมถึงการนวดเหงือกมีหลายวิธีอย่างเช่น การใช้ไหมขัดฟัน การถือเรียกว่า flossing นะคะ ใช้ปุ่มยางนวดเหงือก เรียกว่า rubber tip แปรงระหว่างซอกฟัน Proxa brush interdental brush ก็เรียกนะคะ ผ้าก๊อซใช้ก๊อซเทปทำความสะอาดค่ะ หรือว่าใช้ไม้กระตุ้นเหงือก Stimudent อะไร